มันกำลังนอนเคี้ยว
เขาจับงัว
ชื่ออะไร ซื้อจมูกมันน่ะ
Hear the night storm yell. Feel my soul at the fear. Through the love to arch
งัวงัว
นี่เหยียบหยามันก็ไม่อันนี้นะ โดนเลย <laughs> เฮ้ยใส่เสื้อสีนี้มา
แดงไหม
โอ้นอนเต้นด้วยเนี่ยค่ะ <laughs>
ลองโคตรไอ้จะดูปลาไปดูดิ
นี่มะม่วงเนี่ย อันนี้อะไรเนี่ย
เออ บอกไม่เชื่อนี่ เรื่องม่วง กล้วย กำลังไอ้ จู
กำลังจิ้มจูนี่
จู แต่ไม่นานขนาดนั้น แต่เงาะใช่ไหมน่ะ
ไหน เตี้ยๆเลยนะ
นั่นน่ะต้นด้วย
อืม กระเตือ
ดูมันกินจิกๆดิ
อืม
เออขัดใจ
เอาแต่ดินก็นี่ก็เชิงเป็นดินแดงอยู่เดียว เนาะ
ลำไยหยอดลงมันก็ติดเลยนั่น
แล้วมันทำไมมันเป็นดินแดงฮะ
นั่นน่ะขนุน ขนุนมึงเอามาน่ะเม็ดมันน่ะ
อืม
อ้อมบอเลยดิ ฟังไว้อ้อม
ทฤษฎีพอเพียง
ครับมายมมายมชิดที่
ผสมผสาน
มาน่ะ มายมชิดมาเลย
อันนี้อะไรมะยงชิดมะปราง
มายมชิด
มันจงชิด
<laughs>
มีมะเฟืองนี่งาม
มะเฟือง
ยัง กันนั่นนั่นแกวแกวนั่นน่ะแกว
กล้วยเบาใช่ไหมคะ
นั่นแหละหอม
หอมเบา
เออนี่แหละ
แกน
เอาไปฉาบเนี่ยยังอร่อยเลย
นี่
นี่ไหนเนี่ย
นี่นี่อะโวคาโดเห็นไหม ตัวละห้าสิบบาทกระเทียม
อันนี้ใบใหญ่คนละพันเลย
เออของทำไมของเองใบหน่อยฮะ
นี่ มันมีพันอะไรตั้งสองสามพัน
อู้หลายพันอยู่ค่ะ
อ่าต้นพริกใหญ่ไหน ใบใหญ่ ทางลง เขียดมันแก่ต้นใหม่มัน ถวเนี่ย ซื้อตั้งแต่สมัยใส่สองพันสองพัน
ไร่ละใช่ไหมคะ
ไรล่ะ เครื่องจะเป็นสาวเป็นสาวลงคอ
สวยนี่ซุกเลย
เก็บเงินมาซื้อได้นะเนี่ย
ทุกวันนี้ไม่ได้ดอก
ไม่ได้ทุกวันนี้ไรละแสน
เป็นแสน
ไรละแสนคือลองไรละแสน
ซุกเลยนี่ มีนกมากินไหมนี่
อันนั้นมะม่วงขมิ้น
อู้
แดงมาก นั่นน่ะ
อันนี้
ตัวดิน
อู้มีทุกอย่างเลยเนาะ
นี่ก็มะม่วง
อันนี้ก็แตงนี่
ต้มต้มกินที่ที่ละใบต้มน้ำอ่ะ แล้วก็กินโอ้ยรับอย่างดีกลางคืน
อันนี้น้าปลาแค่เก็บต้น ต้นไม้เป็นแถวถึงต้นไม้ใหญ่ ต้นชุดปลากล้วย
ไม่อ่อนค่อยกิน
ทั้งดอกพร้อมเลยเด้ ยังกัดยังไงนี่แมงม่วงตาย
อ่ะให้ชิมก่อนใช่
ที่เขาว่า
อืม
เขียวเตี้ย นะ
อะไร
อ๋อให้ชิมได้นี่นะอร่อย
ที่การนานๆนี้
มันหวานเลย
ก็ออกกล่องนี่เอาโต๊ะเอาชิมเอา
ชิมเอาชิม
อืม
ชิม
มันหวานนะโต้
ชิมก่อน
ชิมเลยกัดกับวับวับเออ
อร่อย อุ้ยว่าอายคือ
คำใหญ่ๆมัน
อืมอืมอืม
อันนี้ก็ขามโนนอะไรโนนไส้ หลังมา
ดูหัวติดกันเลย
ไม่ได้ดอกใจ
มันจะตก ตก
รอดไหมรอด ไหนไหนก็ไม่รอด
<laughs> โอ้นั่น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 
อะไรที่ไหน ก็มีย้ายมันได้ก็มีเหลือขัดตัวขนาดนี้แหละ
ทำไมมันหลอดพุดหลอดพุดอย่าง
เออ
นั่นนั่นตัวดำดำนั่น